ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มเอ พศิน เรืองวุฒิได้ออกมาไลฟ์สดโดยในบางช่วงบางตอนเอ ก็ได้เล่านิทานเรื่องหนึ่งให้แฟนคลับฟัง โดยเจ้าตัวเล่าว่าก่อนหน้านี้เคยคบสาวสวยคนหนึ่ง และผู้หญิงคนนั้นก็ได้ดูไลฟ์สดขายกระเป๋าแบรนด์เนมหรู แต่ในบัญชีของเขาไม่สามารถโอนเงินได้ จึงได้หันมาถามด้วยความที่เออยากช่วยจึงได้โอนเงินไปให้ก่อนแต่ไม่ใช่การเปย์เมื่อรู้ว่าความสัมพันธ์มันไม่ใช่ จึงได้แยกย้ายกันไป และผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่คืนเงิน เลยฝากบอกไปว่าถ้าขายกระเป๋าใบนั้นได้ก็ให้โอนมาคืนหน่อย เพราะเงินส่วนนั้นใช้เป็นค่าเทอมลูกได้1 ปีเลยงานนี้ชาวเน็ตฟังแล้วหลายคนพุ่งเป้าไปที่บุ๊กนิชารีสาวจาก Take Me Out Thailand อดีตสาวคนสวยที่เพิ่งมีข่าวยุติสถานะกันไปล่าสุดบุ๊กนิชารีได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว พร้อมยืนยันว่าเงินดังกล่าวมีการโอนคืนเรียบร้อย พร้อมเล่ารายละเอียดยิบความจริงทั้งหมดให้ฟังดังนี้ ขออธิบายในพื้นที่ของบุ๊กนะคะ เพราะเรื่องราวยังมีคนพูดถึงอยู่ และมันค่อนข้างกระทบต่อความรู้สึกของบุ๊ก บุ๊กจึงมาชี้แจงค่ะ บุ๊กไม่เคยเอ่ยปากขอหรือยืมเงินมาไม่ได้มีการบอกว่าวงเงินไม่พอหรือให้โอนให้ก่อนใดๆทั้งสิ้น ซึ่งรายละเอียดมันเป็นเรื่องส่วนตัว และจากที่มาพูดถึงเรื่องเงิน 65,000 บาท ซึ่งเป็นจำนวนเงินจริงที่เคยได้รับมาในวันที่ 11 เมษายน 66 และทันทีที่บุ๊กได้ทราบเรื่องเงินจำนวน 65,000 บาทถ้วนที่ได้มีการพูดถึงบุ๊กได้ทำการโอนคืนให้ทันทีหลังจากทราบเรื่อง ในเวลาเที่ยงคืน 10 นาทีนับจากวันที่ทราบเรื่องเลยเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่าย และมีการพิมพ์ชี้แจงไปในช่องทางส่วนตัวเรียบร้อยบุ๊กมาขอชี้แจงมาในที่นี้ และหลังจากนี้ถ้ามีการพูดถึงกล่าวอ้างให้บุ๊กเกิดความเสียหายหรือเสื่อมเสียอีก บุ๊กจะดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายนะคะ ส่วนเรื่องบล็อกบุ๊กเป็นคนบล็อกจริง แต่บล็อกหลังจากเราเคลียร์กันจบแล้วสักระยะ เพราะถูก unfollow ก่อนและการบล็อกของบุ๊กเพื่อปิดการรับรู้เรื่องราวที่จะกระทบต่อจิตใจบุ๊กหลังจากนี้อยากให้เข้าใจ บุ๊กเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเป็นธรรมดาที่บุ๊กไม่มีทางรู้ว่าบุ๊กจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปไกลได้แค่ไหน ในส่วนเหตุผลของการยุติความสัมพันธ์ บุ๊กคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ บุ๊กไม่ขอชี้แจงเรื่องนี้นะคะ เมื่อสุดท้ายพัฒนาต่อไม่ได้ เราก็แค่จบมันลงคิดว่าหลายๆคนก็อาจเคยผ่านมาสิ่งนี้มาไม่มีทางที่บุ๊กจะไม่เสียใจบุ๊กเสียใจมากๆ แต่หลังจากนี้ก็คือจบแล้วค่ะ หลังจากนี้บุ๊กจะไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ทุกคนเลิกถามถึงเรื่องนี้ด้วยนะ สุดท้ายนี้ บุ๊กอาจจะขออนุญาตลบเมนที่ไม่สมควร หรือกระทบต่อจิตใจของบุ๊กในพื้นที่ของบุ๊กนะคะปล.ขอความกรุณาไม่คอมเมนต์พาดพิงถึงบุคคลใดๆทั้งสิ้นค่ะ